สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อสองอสูรยักษ์ต้องผนึกกำลังต่อสู้กับราชาอสูรยักษ์ ใครจะเป็นผู้ชนะ การต่อสู้ของเจ้าแห่งการทำลายล้างกับแบทราก็อตซิลล่ามอธร่าศึกสามอสูรสัตว์ประหลาด เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ในอวกาศที่แสนเวิงว้าง อุกกาบาตขนาดใหญ่ยักษ์พุ่งตรงมายังดาวโลก มันตกลงสู่ทะเลบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทิศใต้ ไม่ไกลจากจุดที่ก็อตซิลล่าจำศีลมากนัก ด้วยน้ำหนักที่มากถึง แปดแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบแปด ตัน อุกกาบาตลูกนี้ทำให้เกิดคลื่นยักษ์ แล้วก่อตัวเป็นพายุจำนวนมากทั่วทั้งมหาสมุทรแล้ว บริเวณหมู่เกาะอินโดนีเซียได้รับผลกระทบจากพายุทำให้เกิดดินสไลด์ เผยให้เห็นไข่ปริศนาขนาดยักษ์ หนึ่งเดือนต่อมาดาวเทียมของภาครัฐค้นพบไข่ยักษ์ใบนี้ ภาครัฐจึงส่งทาคุยะและมาซาโกะไปตรวจสอบว่า วัตถุปริศนาขนาดยักษ์มันคือไข่หรืออะไรกันแน่ นอกจากทาคุยะและมาซาโกะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ ยังมีรองประธานบริษัทมาริโตโมร่วมเดินทางมากับพวกเขาด้วย เพราะบริษัทมาริโตโมเป็นบริษัทเดียวที่เป็นหุ้นส่วนกับทางภาครัฐ มาริโตโมจึงมีอำนาจสามารถเข้าถึงข้อมูลลับของทางภาครัฐได้ เกาะที่ค้นพบไข่ยักษ์คือเกาะอินแฟน โดยเส้นทางไปยังตำแหน่งของไข่ยักษ์ค่อนข้างเสี่ยงและอันตรายมาก ทั้งสามต้องบุกป่าฝ่าดง ระหว่างทางไปที่ไข่ยักษ์ พวกเขาก็บังเอิญเจอถ้ำ จากประสบการณ์ทาคุยะคาดเดาว่าจารึกภายในถ้ำจะต้องเก่าแก่และมีอายุมากถึง สามพัน ปีก็เป็นได้ เมื่อออกมายังอีกฝั่งของถ้ำ พวกเขาก็เจอไข่ยักษ์ที่กำลังตามหาแล้ว และนอกจากไข่ยักษ์ พวกทาคุยะยังเจอเหล่าเอิร์ธคอสโมสผู้ดูแลสมดุลของโลก เอิร์ธคอสโมสบอกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่แล้วมีอสูรผู้พิทักษ์ชื่อมอทรา ในตอนนั้นมนุษย์มีเทคโนโลยีที่ทรงพลังสามารถสร้างเครื่องควบคุมสภาวะอากาศได้ เมื่อสภาวะอากาศไม่เป็นไปตามธรรมชาติ โลกจึงเสียสมดุล โลกจึงให้กำเนิดแบทรา อสูรยักษ์ที่ดุร้าย มากำจัดเหล่ามนุษย์ที่เป็นตัวการทำลายสมดุลของโลก แต่มอทราเลือกที่จะช่วยเหล่ามนุษย์ สองอสูรยักษ์จึงต่อสู้กันและมอทราเป็นฝ่ายชนะ และทำการจองจำแบทราไว้ใต้ทะเลลึก ส่วนมอทราและเหล่าเอิร์ธคอสโมสก็กลับมาอาศัยอยู่ที่เกาะแห่งนี้ มอทราจำศีลและกลับมาเป็นไข่อีกครั้ง และการที่ไข่ของมอทราปรากฏขึ้น ไม่เพียงจะปลุกแบทราจากการหลับไหล มีความเป็นไปได้ที่ก็อตซิลล่าจะสัมผัสได้ และถ้าสามอสูรยักษ์ปะทะกันละก็จะต้องเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่แน่ๆ และก็เป็นไปอย่างที่คิด แบทรารับรู้ถึงการกลับมาของมอทรา มันไม่รอช้าที่จะมุ่งตรงไปยังตำแหน่งของมอทรา โชคไม่ดีนักที่ประเทศญี่ปุ่นดันเป็นทางผ่านไปยังตำแหน่งของมอทรา เจ้าแบทราขึ้นฝั่งที่เมืองนาโกย่า และทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้ากองทัพกระหน่ำจู่โจมเจ้าแบทราด้วยอาวุธทั้งหมดที่มีแต่ก็ไม่สามารถกำจัดมันได้แบทรายังคงเดินหน้าทำลายเมืองอย่างบ้าคลั่งมันใช้ลำแสงสายฟ้าจู่โจมกองทัพจนพังพินาศก่อนที่มันจะชอนชัยลงไปใต้พื้นดินแล้วอีกด้านหนึ่งที่เกาะอินแฟนเหล่าเอิร์ธคอสโมสก็ตัดสินใจยอมให้บริษัทมาริโตโมขนย้ายไข่มอทราไปเก็บรักษาในที่ที่ปลอดภัยกว่าเกาะอินแฟนโดยที่ไม่รู้เลยว่าบริษัทมาริโตโมมีแผนที่จะนำไข่มอทราไปจัดแสดงเพื่อกอบโกยกำไรแต่แล้วทันใดนั้นเรดาร์ก็ตรวจจับการเคลื่อนไหวของบางอย่างขนาดใหญ่ยักษ์และมันกำลังมุ่งตรงมายังเรือของพวกเขาลำแสงทรงพลังสีฟ้าทะลวงขึ้นจากทะเลก็อตซิลล่าตื่นขึ้นและมันมาเพื่อต่อสู้กับมอทราเจ้ามอทราสัมผัสได้ถึงอันตรายมันจึงพยายามออกมาจากไข่ในขณะที่ก็อตซิลล่าปล่อยลำแสงอะตอมิกเบลดจู่โจมมันอย่างต่อเนื่องมอทรายังเป็นตัวอ่อนมันบอบบางเกินกว่าจะทนรับการโจมตีของก็อตซิลล่าได้มันใช้เรือเป็นโล่และกระหน่ำปล่อยใยที่มีฤทธิ์เป็นกรดจู่โจมก็อตซิลล่าแต่กรดเพียงแค่นี้ทำอะไรก็อตซิลล่าไม่ได้ก็อตซิลล่าปล่อยลำแสงจู่โจมกลับจนมอทรากระเด็นไปไกลแล้วแต่แล้วทันใดนั้นแบทราก็มาถึงมันเขี่ยมอทราที่ขวางทางทิ้งก่อนที่จะเปิดฉากจู่โจมก็อตซิลล่าอย่างบ้าคลั่งสองอสูรยักษ์กระหน่ำปล่อยลำแสงใส่กันอย่างต่อเนื่องแบทราดำลงไปในน้ำแล้วเข้าประชิดตัวก็อตซิลล่ามอทราอาศัยช่วงชุลมุนว่ายน้ำหนีไปแล้วทางด้านสองอสูรยักษ์ต่างฝ่ายต่างกระหน่ำปล่อยลำแสงใส่กันอย่างบ้าคลั่งทำให้พื้นมหาสมุทรเสียหายเกิดเป็นรอยแยกลึกไปจนถึงแก่นโลกก็อตซิลล่ากับแบทรายังคงต่อสู้กันอย่างไม่หยุดยั้งจนทั้งสองอสูรยักษ์จมหายลงไปในรอยแยกและมีความเป็นไปได้ที่ลาวาจากแก่นโลกอาจจะละลายสองอสูรยักษ์ไปแล้วก่อนหน้านี้ที่คิดจะกอบโกยกำไรจากไข่ของมอทราแต่เมื่อมอทราฟักเป็นตัวและอันตรายเกินกว่าจะควบคุมได้บริษัทมาริโตโมจึงขโมยเหล่าเอิร์ธคอสโมสมาจากทางภาครัฐและมีแผนจะใช้เหล่าเอิร์ธคอสโมสเพื่อกอบโกยกำไรแทนมอทราเอิร์ธคอสโมสและมอทราเชื่อมถึงกันเมื่อมอทราได้ยินเสียงเรียกของเหล่าเอิร์ธคอสโมสมันจึงออกเดินทางตามเสียงเรียกและใกล้จะมาถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วทางกองทัพระดมกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดที่มีกระหน่ำจู่โจมใส่มอทราเพราะพวกเขาไม่รู้จุดประสงค์ว่ามอทรากำลังจะทำอะไรกันแน่แต่มอทราก็ไม่ได้จู่โจมกลับมันยังคงมุ่งหน้าไปยังเสียงเรียกเพื่อช่วยเหลือเหล่าเอิร์ธคอสโมสอีกด้านหนึ่งทาคุยะก็ช่วยเหล่าเอิร์ธคอสโมสออกมาจากบริษัทมาริโตโมได้ในตอนแรกทาคุยะคิดที่จะขายเอิร์ธคอสโมสให้กับทางต่างชาติแต่ลูกสาวของเขาและมาซาโกะก็พยายามพูดโน้มน้าวจนทาคุยะเปลี่ยนใจ และยอมพาเอิร์ธคอสโมสไปส่งคืนให้กับมอทราทางด้านมอทราก็เดินทางมาถึงนาโกย่าแล้วมอทราเดินหน้าชนทุกสิ่งกีดขวางจนพังพินาศมันแค่ต้องการตามหาเหล่าเอิร์ธคอสโมสที่อยู่ที่ไหนสักแห่งในเมืองนี้ทางด้านพวกทาคุยะก็นำเหล่าเอิร์ธคอสโมสไปบริเวณหน้าต่างที่มอทราสามารถมองเห็นได้เมื่อมอทราเห็นว่าเหล่าเอิร์ธคอสโมสปลอดภัยมันจึงหยุดทำลายเมืองแล้วแต่มันก็สายไปแล้วเพราะทางกองทัพได้ออกคำสั่งให้ทุกหน่วยรบกระหน่ำจู่โจมมอทรากองทัพโจมตีมอทราอย่างต่อเนื่องกว่าทางภาครัฐจะออกคำสั่งให้หยุดโจมตีมอทราก็บาดเจ็บสาหัสแล้วแต่เอิร์ธคอสโมสบอกว่าระยะการเป็นตัวหนอนของมอทรากำลังจะสิ้นสุดมันกำลังจะวิวัฒนาการเป็นผีเสื้อระหว่างที่กำลังเปลี่ยนร่างบาดแผลต่างๆก็จะถูกรักษาไปด้วยเพื่อนๆคงยังจำได้ก่อนหน้านี้ในตอนที่ก็อตซิลล่าสู้กับแบทราพวกมันจมหายลงไปในรอยแยกผู้คนต่างคิดว่าพวกมันคงโดนลาวาเผาจนตายไปแล้วแต่ลาวาจากแก่นโลกไม่สามารถทำให้พวกมันบาดเจ็บแม้แต่น้อยก็อตซิลล่าแหวกว่ายอยู่ในลาวาใต้เปลือกโลกมันสัมผัสได้ถึงมอทรามันแหวกว่ายอยู่ในลาวาที่มีความร้อน หนึ่งพันห้าร้อย องศาและทลายภูเขาไฟฟูจิขึ้นมาบนผิวโลกอีกด้านหนึ่งมอทราจากหนอนผีเสื้อในตอนนี้มันวิวัฒนาการและกลายเป็นผีเสื้อที่สง่างามใหญ่ยักษ์และงดงามมากทางด้านแบทราก็ทะลวงออกมาจากเปลือกโลกและก็พัฒนาร่างเป็นผีเสื้อแล้วอีกด้านหนึ่งทางกองทัพก็กระหน่ำจู่โจมก็อตซิลล่าเพื่อไล่ให้มันกลับลงทะเลไปซะแต่กลับโดนจู่โจมกลับด้วยลำแสงอะตอมิกเบลดจนพังพินาศในขณะเดียวกันมอทราและแบทราก็บินมาเจอกันแล้วแบทราเปิดฉากจู่โจมใส่มอทราด้วยลำแสงสายฟ้ามันกระหน่ำจู่โจมอย่างต่อเนื่องจนมอทราบาดเจ็บสาหัสและไม่สามารถบินต่อไปได้แบทรายังคงปล่อยลำแสงสายฟ้าใส่มอทราอย่างไม่หยุดยั้งเป็นเวลาเดียวกับที่ก็อตซิลล่าได้มาถึงแล้วเมื่อเจอโจทย์เก่าแบทราจึงไม่รอช้าที่จะสานต่อการต่อสู้ที่ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะแบทราปล่อยลำแสงสายฟ้าจู่โจมก็อตซิลล่าจนตึกถล่มล้มทับก็อตซิลล่าจนลงไปนอนกองกับพื้นในขณะที่แบทรากำลังบินโฉบดูผลงานของตนเองอยู่นั้นก็อตซิลล่าก็ทะลวงออกมาจากซากตึกแล้วเหวี่ยงเจ้าแบทรากระแทกกับพื้นโลกก็อตซิลล่าไม่รอช้ามันก็นำปล่อยลำแสงอะตอมิกเบลดจู่โจมจนแบทราไม่สามารถบินหนีได้แต่แล้วทันใดนั้นมอทราก็โผล่มาแล้วปล่อยลำแสงสายฟ้าจู่โจมก็อตซิลล่าจนก็อตซิลล่าลงไปนอนกองกับพื้นอีกครั้งแม้แบทราจะดุร้ายแต่แบทราก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกับมอทรา สองอสูรยักษ์ต่างต้องการคืนสมดุลให้โลก มอธราจึงตัดสินใจแบ่งพลังส่วนหนึ่งให้แบทราเพื่อที่จะได้ช่วยกันหยุดยั้งเจ้าก็อตซิลล่ามอธรากระพือปีกปล่อยละอองประจุไฟฟ้าทำให้สามารถปล่อยลำแสงสายฟ้าออกมาได้เป็นจำนวนมากแต่ราชาอสูรยักษ์ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะกำจัดได้โดยง่ายก็อตซิลล่าจู่โจมมอธราจนลงไปนอนกองกับพื้นแต่แล้วในขณะที่มอธรากำลังแย่แบทราก็มาช่วยมอธราไว้ได้แบทราเหวี่ยงชิงช้าสวรรค์ขนาดยักษ์จู่โจมก็อตซิลล่าจนก็อตซิลล่าลงไปนอนกองกับพื้นอีกรอบสองผีเสื้อยักษ์ไม่รอช้าที่จะกระหน่ำปล่อยลำแสงสายฟ้าจู่โจมก็อตซิลล่าอย่างต่อเนื่องแบทรากับมอธรากระพือปีกปล่อยละอองประจุไฟฟ้าและจู่โจมก็อตซิลล่าด้วยพายุสายฟ้าอย่างไม่หยุดยั้งจนก็อตซิลล่าลงไปนอนกองกับพื้นอีกแล้วแบทราและมอธราจึงอาศัยจังหวะนี้เข้าประชิดและล็อกตัวก็อตซิลล่าไว้แต่ราชาอสูรยักษ์ก็สู้อย่างไว้ลายมันกัดแบทราจนบาดเจ็บสาหัสมากแต่สองผีเสื้อยักษ์ก็ฮึดสู้และไม่ยอมปล่อยก็อตซิลล่ามอธรากับแบทราพาก็อตซิลล่าทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและบินออกไปจากเมืองแล้วสองผีเสื้อยักษ์หอบร่างก็อตซิลล่าบินมายังกลางทะเลลึกแบทราบาดเจ็บสาหัสมากมันสู้จนลมหายใจสุดท้ายแม้จะต้องแลกด้วยหนึ่งชีวิตแต่ในที่สุดสองผีเสื้อยักษ์ก็ส่งก็อตซิลล่ากลับไปยังก้นบึ้งมหาสมุทรได้ ต่อมามอธราก็กลับมารับเหล่าเอิร์ธคอสโมสกลับไปอยู่ด้วยกันบนเกาะอินแฟนอีกครั้งก็จบกันไปแล้วครับกับแบทราก็อตซิลล่ามอธราศึกสามอสูรสัตว์ประหลาดเพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับและเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบังและเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปและถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย